สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำขนมเทียนไส้เค็มนะคะ ใครจะนำไปทำกินก็ได้ หรือใครจะนำไปทำขายก็ขายดีแน่นอน สูตรนี้ทำออกมาแล้วไส้ขนมอร่อยมากๆ ส่วนตัวแป้งก็ใสมันวาว ไม่ติดใบตอง ที่สำคัญ แม้เก็บข้ามคืนก็ยังนุ่ม แบบนี้เลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกครูนำถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก 500 กรัมมาล้าง ทำความสะอาด เอาสีเหลืองที่เคลือบถั่วออกให้หมด ล้างจนน้ำใสสะอาดเลย ครูล้างทั้งหมดประมาณ 5 น้ำค่ะ พอล้างถั่วจนสะอาดแล้วสังเกตได้จากน้ำที่ใช้ล้างใส แบบนี้ก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมง เพื่อให้เม็ดถั่วนุ่ม จะได้นำไปนึ่งต่อไป แต่ถ้าใครรีบหรือเวลาจำกัด แนะนำให้แช่ถั่วด้วยน้ำอุ่น ใช้เวลาแช่แค่ 2 ชั่วโมงก็ใช้ได้ พอแช่ครบ 4 ชั่วโมงก็เทน้ำทิ้งและนำไปล้างอีกครั้ง ล้างครั้งนี้ก็เหมือนกันล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าล้างไม่สะอาดจะมีกลิ่นเหม็นเขียว ติดอยู่ที่เม็ดถั่ว ตอนนำไปทำไส้ขนมจะไม่น่าทาน รอบที่ 2 ครูล้าง 4 ครั้ง ล้างจนไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวติดที่เม็ดถั่ว ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นี่ค่ะ พอเราล้างสะอาดจะสังเกตได้จากน้ำที่ใช้ล้างน้ำสุดท้ายใสแบบนี้ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ นำมาเทใส่กระชอนเพื่อเตรียมนำไปนึ่งต่อเลย จากนั้นนำถั่วเขียวมานึ่งเลย ครูใช้มือจิ้มแหวกลงไปแบบนี้ เพื่อให้ไอน้ำดันขึ้นมา ถั่วจะได้รับความร้อนและสุกทั่วถึงกัน เสร็จแล้วปิดฝานึ่งไว้ ใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาที อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังไฟที่ใช้นะคะ ครบ 30 นาทีเปิดฝาดูถั่วที่นึ่งไว้เลย นี่ค่ะ แบบนี้แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจอาจจะตักขึ้นมาแล้วก็ใช้ช้อนบี้ดูก็ได้ค่ะ อันนี้ของครูสุกแล้ว ปิดไฟยกลงได้เลย นำมาเทใส่ชามที่เตรียมไว้เลยค่ะ อาจจะร้อนนิดนึง ต้องระวังหน่อยนะ ครูใช้ทัพพีบี้กดเม็ดถั่ว เพื่อให้แหลกละเอียดก่อนที่จะนำไปผัดไส้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้ได้เลย หรือจะใช้ครกตำก็ได้ เอาตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะ บดขยี้จนถั่วละเอียดแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ อันนี้ครูไม่ได้ให้แหลกละเอียดมากนะคะ เพราะครูชอบประมาณนี้ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน นำรากผักชี4ต้นมาใส่ในครกและตำให้ละเอียดแบบนี้ พอรากผักชีเริ่มละเอียด นำกระเทียมจีน6กลีบมาใส่ลงไป แล้วตำต่อเลย ตำจนกระเทียมแหลกประมาณนี้ ใส่พริกไทยป่นลงไป1ช้อนชา ครูใช้พริกไทยดำเพราะกลิ่นของเขาจะหอมกว่าพริกไทยขาวหรือพริกไทยที่เลาะเปลือกออกแล้ว ใส่เกลือป่น1ช้อนโต๊ะ 1ช้อนโต๊ะของเกลือป่นห้ามตักพูนนะคะ ให้ตักพอดีแบบนี้ ถ้าเกลือเยอะเกินไปอาจจะทำให้ไส้ขนมของเราเค็มเกินไป ใส่ลงไปแล้วก็ตำและคลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักรอไว้เลย นำกระทะมาตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไป4ช้อนโต๊ะ ครูใช้น้ำมันถั่วเหลือง ใส่หอมแดงที่ซอยไว้ลงไปเจียว หอมแดงน้ำหนักชั่งตอนที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วก่อนนำมาซอย 150 กรัม ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดแล้วก็เจียว จนเหลืองกรอบประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ อย่าให้กรอบจนไหม้นะ เพราะเดี๋ยวจะขม พอสีเข้มประมาณนี้ก็ตักขึ้นมาเลย ตักขึ้นมาแล้วก็นำมาใส่ในจาน แล้วก็กระจายไม่ให้กองรวมกัน หอมเจียวจะได้เย็นเร็วและกรอบ นำน้ำมันจากการเจียวหอมมาใส่กระทะตั้งไฟ พอน้ำมันเริ่มร้อน นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือที่เราตำไว้ใส่ลงไป ใช้ตะหลิวผัดและก็คน รอจนมีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 200 กรัม ใส่น้ำสะอาด 400 มิลลิลิตร จากนั้นก็เคี่ยวต่อไปรอจนน้ำตาลละลายหมด ใส่ถั่วที่บดเตรียมไว้ลงไป ใช้ตะหลิวผัดคนให้เครื่องปรุงต่างๆเข้าผสมกับถั่ว ผัดต่อไปจนน้ำแห้งและก็ถั่วเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ ใส่พริกไทยป่นลงไป 1 ช้อนโต๊ะ บวกด้วย 1 ช้อนชา ผัดคนให้พริกไทยเข้าผสมกับถั่ว ครูใช้พริกไทยดำเหมือนเดิม ใครไม่มีใช้พริกไทยขาวแทนได้ และปริมาณเพิ่มลดได้ตามความชอบของแต่ละคนนะ พอส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว นำหอมเจียวมาเทใส่ลงไปแล้วผัดต่อ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นก็ผัดต่ออีกนิดหน่อยเพื่อระบายความร้อน และนำไปพักไว้ให้เย็น เตรียมนำไปปั้นเป็นก้อนเพื่อทำไส้ขนม ตอนนี้ไส้ขนมเย็นแล้ว นำมาปั้นเป็นก้อนกันเลยนะ ครูตักไส้ขนมหนัก 18 กรัม แล้วนำมาปั้นคลึงเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ จากนั้นก็ปั้นต่อไปเรื่อยๆ จนไส้ขนมหมด สูตรนี้ได้ขนมทั้งหมด 60 ลูกนะคะ ก่อนทำขนมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ปั้นไส้ขนมให้เสร็จแล้ววางพักไว้ ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมแป้งกันเลย ในส่วนของแป้งใช้น้ำตาลมะพร้าว 250 กรัม ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามชอบนะ นำกะทิมาใส่ลงในน้ำตาล 500 มิลลิลิตร ครูใช้กะทิกล่องอบควันเทียนสำเร็จรูป เพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนม ใครไม่มีก็ใช้กะทิกล่องธรรมดาหรือใช้กะทิสดก็ได้ ถ้าใช้กะทิสด ใช้หัวกะทิ 300 มิลลิลิตร หางกะทิ 200 มิลลิลิตร ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา เพื่อให้แป้งมีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น ใช้มือขยำและบี้น้ำตาล จากนั้นนำไปตั้งไฟเลยค่ะ หรือใครจะไม่ขยำก็ได้นะ นำไปตั้งไฟเพื่อให้น้ำตาลละลาย อันนี้ครูนำไปตั้งไฟจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ พอน้ำตาลละลายหมด ให้นำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนำไปละลายแป้ง ย้ำอีกครั้งนะคะ ต้องพักไว้ให้เย็นก่อนนำไปละลายแป้ง พอน้ำตาลกับกะทิเย็นสนิท นำมานวดแป้งกันเลย สูตรนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวขาว 500 กรัม ผสมแป้งข้าวเหนียวดำ 100 กรัม นำมาเทใส่ลงในแป้งข้าวเหนียวขาวแบบนี้ คนให้แป้งทั้งสองชนิดเข้าผสมกัน นำกะทิที่ผสมน้ำตาลเตรียมไว้มาเทใส่ลงในแป้ง ค่อยๆทยอยเทกะทิใส่ลงไปนะ เทลงไปแล้วก็สลับกับการนวดแป้งไปแบบนี้เรื่อยๆ ในขั้นตอนการนวด ถ้ากะทิหมดแต่แป้งยังไม่นุ่มได้ที่ ให้ทยอยเติมน้ำสะอาดสลับกับการนวดไปเรื่อยๆ จนแป้งจับตัวกันเป็นก้อนไม่ติดกับชามผสม เนื้อแป้งจะเนียนนุ่มเหนียวประมาณนี้ และปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ นำน้ำมันพืชมาใส่ในถาดเตรียมไว้สำหรับใส่ขนมที่เราห่อไส้กับแป้งเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดถาด และป้องกันไม่ให้ขนมติดกัน มาลงมือห่อไส้ขนมโดยดึงแป้งออกมาเป็นก้อน แล้วแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ นำไส้ขนมที่ปั้นเตรียมไว้มาวางลงบนแผ่นแป้ง แล้วจับริมขอบแผ่นแป้งรวบเข้าหากันแบบนี้ ห่อไส้ขนมให้มิด แล้วใช้มือคลึงเบาๆแบบนี้ เพื่อให้แผ่นแป้งเรียบ สวยงาม เสร็จแล้วก็นำไปวางในถาดที่ใส่น้ำมันเตรียมไว้ ทำต่อไปจนเสร็จนะคะ แผ่นแป้งที่ใช้ห่อขนมน้ำหนักประมาณ 25 กรัม สูตรนี้ทำขนมได้ 60 ลูก เสร็จขั้นตอนนี้ ไปเตรียมใบตองไว้สำหรับห่อขนมกันเลย ครูใช้ใบตองห่อขนม 2 ชั้น ชั้นนอกกว้าง 7 นิ้ว ชั้นในกว้าง 5 นิ้ว ความยาวตามขนาดธรรมชาติของใบตอง ตัดใบตองด้านที่พับกรวยให้มีความมนประมาณนี้ หรือไม่ตัดให้มนก็ได้ แต่ด้านที่ใช้สอดต้องตัดให้แหลมแบบนี้นะคะ ก่อนนำใบตองไปห่อขนม นำไปผึ่งแดดหรือนำไปลนด้วยเตาแก๊สเพื่อให้ห่อได้ง่าย และเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆก่อนนะ นำใบตองด้านนวลมาประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้จับด้านมนพับรวบเข้าหากันเป็นกรวยแบบนี้ นำขนมมาชุบด้วยน้ำมันพืชให้ทั่วอีกครั้ง ก่อนนำมาใส่ในกรวยที่พับเตรียมไว้ แล้วห่อขนมโดยใช้หัวแม่โป้งทั้งสองด้าน กดใบตองเข้าหากันแบบนี้ แล้วพับต่อไปอีกครั้งให้อยู่ในลักษณะนี้ แล้วพับด้านขวาด้านซ้ายเข้าหากัน พลิกกลับด้านเพื่อตกแต่งดึงใบตองให้สวยงามเข้ารูป จากนั้นให้เราดึงหางใบตองส่วนที่เป็นปลายแหลมสอดเข้าไปแบบนี้ แล้วดึงตกแต่งให้สวยงาม จะได้ขนมเทียนที่ห่อเสร็จแล้วแบบนี้ ให้เราห่อต่อไปจนหมดนะคะ ห่อขนมเสร็จก็นำไปนึ่ง ครูแบ่งนึ่ง2 ครั้ง เพราะหม้อนึ่งเล็กไป นึ่งครั้งเดียวไม่หมด นำขนมลงนึ่ง โดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง ปิดฝาใช้เวลานึ่ง 40 นาที ตอนนี้ครบ 40 นาทีแล้ว เปิดฝาหม้อดูขนมกันเลยนะ นี่ค่ะ สีใบตองแบบนี้แสดงว่าขนมสุกแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ขนมเย็นแล้ว มาแกะดูกันเลย ขนมเทียนของเราไม่ติดใบตองเลยค่ะ แป้งก็ใส่มันวาวสวย และมีกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูดึงให้ดูความนุ่มของแป้งกันนะคะ นี่ค่ะ ดูได้เลย แป้งขนมของเรานุ่มมากๆ มาค่ะ ชิมด้วยกัน แป้งขนมนุ่ม หวานมันกำลังดี และรสชาติของไส้เข้มข้น เค็มนิดๆ ร้อนจากพริกไทยหน่อยๆ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ขออีกนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลย หยุดไม่ได้จริงๆค่ะ ตอนนี้ครูเก็บขนมไว้ 1 วันกับ 1 คืน โดยไม่แช่ตู้เย็นค่ะ แม้ขนมจะเย็นและเก็บไว้ข้ามคืนก็ไม่ติดใบตองค่ะ ส่วนตัวแป้งก็ยังคงใสมันวาว เหมือนตอนที่เราทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ คลิปทำขนมเทียนไส้เค็มก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดา ในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ